ในที่ทำงานเรามักพบเจอกับปัญหาความขัดแย้งความเข้าใจผิดและความตึงเครียดที่ไม่ได้พูดออกมาที่อาจนำไปสู่องค์กรที่ Toxic ทุกคนไม่อยากมาทำงานบ่อยครั้งปัญหาเหล่านี้เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า เกมจิตวิทยา Psychological Game ในการวิเคราะห์การสื่อสารระหว่างบุคคล Transactional Analysis เกมเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในตอนแรก แต่ต่อมาสามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อ Engagement ของทีมงานผลการปฏิบัติงานและแม้แต่ Integrity ขององค์กร การเข้าใจและรู้ทันเกมเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงวัฒนธรรมองค์กร และส่งเสริมการสื่อสารที่ดีขึ้น เกมจิตวิทยาคืออะไร การวิเคราะห์การสื่อสารระหว่างบุคคล ซึ่งพัฒนาโดยเอริกเบิร์นนำเสนอกรอบแนวคิดสำหรับการทำความเข้าใจปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ผ่านมุมมองของ Ego State สามสถานะได้แก่พ่อแม่ Parent ผู้ใหญ่ Adult และเด็ก Child ทำความเข้าใจ Ego State มากขึ้นจากบทความเพิ่มทักษะ Diversity Inclusion ด้วยจิตวิทยาการสื่อสาร ห้า รูปแบบ เกมทางจิตวิทยาเป็นปฏิสัมพันธ์ที่สังเกตได้ยากและเกิดซ้ำๆ ซึ่งบุคคลแสดงบทบาทจากสถานะเหล่านี้ โดยไม่รู้ตัวเกมเหล่านี้นำไปสู่ผลลัพธ์เชิงลบ เช่นความคับข้องใจความรู้สึกไม่พอใจ หรือความรู้สึกสิ้นหวังในที่ทำงานเกมเหล่านี้สามารถทำลายความไว้วางใจ และการทำงานร่วมกันแบบเนียนๆสร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานอาจรู้สึกถูกควบคุม หรือถูกมองอย่างเข้าใจผิดจากการรับรู้และจัดการกับเกมเหล่านี้ เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้นำและทีมในการทำลายรูปแบบที่ไม่เกิดผลดี และสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่จริงใจ และสนับสนุนกันมากขึ้น สามเหลี่ยมดราม่า The Drama Triangle เศร้าตัวละครในบทเหยื่อผู้กดขี่และผู้ช่วยเหลือ มุมมองสำคัญของเกมทางจิตวิทยาในที่ทำงานคือสามเหลี่ยมดราม่าซึ่งเป็นแนวคิดที่แนะนำโดยดรสตีเวนคาร์แมนเป็นการขยายกรอบแนวคิดทอของเอริกเบิร์นสามเหลี่ยมดราม่าแสดงให้เห็นถึงบทบาทสามอย่างที่ผู้คนมักแสดงในเกมจิตวิทยานั่นคือเหยื่อ Victim ผู้กดขี่ Persecutor และผู้ช่วยเหลือ Rescuer บทบาทเหล่านี้สามารถสร้างภาวะ Toxic ในองค์กรนำไปสู่วงจรของการกล่าวโทษการพึ่งพาและความขัดแย้ง You're the victim. ผู้เล่นบทเหยื่อมีลักษณะเด่นคือความรู้สึกไร้อำนาจและสิ้นหวังในบทบาทนี้ผู้เล่นจะมองว่าตนเองตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้อื่น หรือสถานการณ์มักแสวงหาความเห็นใจมากกว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงทัศนคติหลักของผู้เล่นบทเหยื่อคือทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ และพวกเขามักหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบต่อการกระทำหรือสถานการณ์ของตนเอง ตัวอย่าง พนักงานคนหนึ่งมักไม่สามารถบรรลุตาม เค พี ไอ และโทษปัจจัยภายนอกเสมอเช่นทรัพยากรไม่เพียงพอ หรือทีมไม่ช่วยเหลือแม้จะได้รับคำแนะนำและความช่วยเหลือแต่พนักงานคนนี้ยังคงมีทัศนคติฉันทำอะไรไม่ได้ ซึ่งนำไปสู่ความหงุดหงิดในหมู่เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานส่งผลต่อขวัญกำลังใจ และผลการปฏิบัติงานของทีมเนื่องจากคนอื่นๆได้ลงแรงช่วยเหลือ แล้วแต่ดูเหมือนไม่ได้ประโยชน์อะไร Ku Cook the Persecutor บทบาทผู้กดขี่เป็นคู่ตรงข้ามกับเหยื่อโดยบุคคลจะมีท่าทีวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวโทษผู้กดขี่มักใช้อำนาจ หรือการข่มขู่เพื่อควบคุมและวิจารณ์ผู้อื่นซึ่งยิ่งไปเสริมความรู้สึกไร้อำนาจของเหยื่อทัศนคติหลักของพวกเขาคือ มันเป็นความผิดของคุณ และพวกเขามักมองว่าตนเองเหนือกว่าหรือมีความสามารถมากกว่า ตัวอย่าง ผู้จัดการคนหนึ่งชื่อวินมักตำหนิทีมของเขาเรื่องผลงานที่ไม่ดีมักใช้ภาษาที่รุนแรงและวิจารณ์ในที่ประชุมเขาแทบไม่เคยให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์หรือการสนับสนุน แต่มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผู้อื่นทำผิดพลาดพฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่ทำลายขวัญกำลังใจของทีม แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมแห่งความกลัว และความไม่พอใจ ซึ่งพนักงานกลัวที่จะเสี่ยงหรือแสดง ความคิดเห็นยิ่งขัดขวางความรู้สึกปลอดภัยทางใจ psychological safety ความ toxic นี้ก็ยิ่งฝังรากลึกยิ่งขึ้น Pusher the Rescuer บทบาทผู้ช่วยเหลือดูเหมือนจะเป็นบทบาทที่ดูมีน้ำใจที่สุด แต่ก็สามารถสร้าง toxic ได้เช่นกันผู้ช่วยเหลือมักเข้ามาแก้ปัญหาให้ผู้อื่นบางครั้งแม้ จะไม่ได้ถูกขอร้องทัศนคติประจำของพวกเขาคือ ให้ฉันช่วยคุณนะ และพวกเขาจะเกิดความรู้สึกมีคุณค่าในตนเองจากการที่ผู้อื่นต้องพึ่งพาพวกเขาอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ สามารถนำไปสู่ภาวะพึ่งพิงและขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของตนเอง ซึ่งผู้เล่นบทเหยื่อจะชอบมาก ตัวอย่าง เจนนี่เพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ในทีมมักเข้ามาช่วย เพื่อนร่วมงานจากงานที่ยากบ่อยครั้งทำงานแทนพวกเขาแม้ว่าเธอจะมีเจตนาดีแต่พฤติกรรมนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานไม่ได้เรียนรู้และเติบโตในบทบาทของพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มพึ่งพาความช่วยเหลือของเจนนี่มากขึ้นเรื่อยๆนำไปสู่ความเหนื่อยล้าสำหรับเธอ และการหยุดชะงักสำหรับทีมวงจรของการช่วยเหลือยังเสริมความรู้สึกไร้อำนาจของเหยื่อและความต้องการ ควบคุมของผู้กดขี่อีกด้วย วงจรแห่งความ toxic ในองค์กร เมื่อบทบาทเหล่านี้ยังคงอยู่ในองค์กรและไม่มีใครจัดการภาวะ toxic ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเหยื่อรู้สึกไร้อำนาจผู้กดขี่เสริมความรู้สึกไร้อำนาจนี้ผ่านการวิจารณ์ และผู้ช่วยเหลือทำให้มันคงอยู่ต่อไปโดยการเข้ามารับผิดชอบแทนความสัมพันธ์นี้ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงลบหลายประการเช่น หนึ่ง ความรับผิดชอบลดลง เหยื่ออาจหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบต่อการกระทำของตน โดยพึ่งพาผู้ช่วยเหลือให้ช่วยแก้ไขสถานการณ์ในขณะที่ผู้กดขี่มุ่งเน้นไปที่การกล่าวโทษมากกว่าการหาทางแก้ไข สอง ความเหนื่อยล้า ผู้ช่วยเหลือมักรับภาระความรับผิดชอบมากเกินไปนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ในขณะที่เหยื่อรู้สึกท่วมท้นจากการรับรู้ว่าตนเองขาดการควบคุม สาม ความไว้วางใจถูกทำลาย วงจรการกล่าวโทษและการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสามารถทำลายความไว้วางใจภายในทีมเนื่องจากบุคคลมุ่งเน้นไปที่การปกป้องบทบาทของตนมากกว่าการร่วมมือกัน สี่ การหยุดชะงัก พนักงานที่ติดอยู่ในบทบาทเหล่านี้อาจต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการเติบโต และการพัฒนานำไปสู่สภาพแวดล้อมการทำงานที่หยุดนิ่งไม่ก้าวหน้า การทำลายสามเหลี่ยมดราม่า เพื่อให้ทีมงานหรือองค์กรของคุณหลุดพ้นจากสามเหลี่ยมดราม่าคุณต้องเริ่มส่งเสริมวัฒนธรรมการสื่อสารแบบผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ Adult to Adult ซึ่งปฏิสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานของความเคารพความรับผิดชอบ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน โดยมีคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการตระหนักรู้ในตนเอง ช่วยให้พนักงานรู้ตัวเมื่อพวกเขากำลังเริ่มแสดงบทบาทใดบทบาทหนึ่งในสามเหลี่ยมดราม่า และเข้าใจผลกระทบของพฤติกรรมตนเองที่มีต่อทีมและองค์กร สอง มอบอำนาจ Empower สนับสนุนให้พนักงานรับผิดชอบต่อการกระทำและการตัดสินใจของตนเองเปลี่ยนจากทัศนคติของการเป็นเหยื่อไปสู่การจัดการด้วยตนเองและความรับผิดชอบ สาม ส่งเสริมการให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์คอน Constructive Feedback เศร้าพัฒนาหัวหน้าทีมและผู้นำให้มี Empathy และให้ข้อเสนอแนะที่สนับสนุนและมุ่งเน้นการแก้ปัญหารวมทั้งหลีกเลี่ยงบทบาทของผู้กดขี่ สี่ กำหนดขอบเขตสำหรับผู้ช่วยเหลือ สนับสนุนให้ผู้ที่มีแนวโน้มจะช่วยเหลือกำหนดขอบเขต และให้เวลาผู้อื่นได้แก้ปัญหาด้วยตนเองเพื่อส่งเสริมความเป็นอิสระและลดการพึ่งพา ห้า ปลูกฝัง Growth Mindset สร้างสภาพแวดล้อมที่มองว่าความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าความล้มเหลว ช่วยทำลายวงจรของการกล่าวโทษ และความรู้สึกสิ้นหวัง เกมทางจิตวิทยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามเหลี่ยมดราม่าสามารถสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นพิษ ซึ่งขัดขวางผลการปฏิบัติงานการทำงานร่วมกัน และความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานองค์กร และคนทำงานเองควรรู้เท่าทันเกมเหล่านี้ และช่วยกันป้องกัน โดยมีวิธีการสื่อสารและรับมือที่เหมาะสม ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้การสื่อสารแบบผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ Adult to Adult เพื่อไม่ให้ทุกคนลงไปเล่นในสามเหลี่ยมดราม่าผลลัพธ์คือองค์กรมีสุขภาพดีขึ้นและยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งบุคคลรู้สึกถึงการมีส่วนร่วมเติบโต และทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณต้องการเรียนรู้แนวคิด Transactional Analysis รวมถึงเรื่องการสื่อสารแบบผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มากขึ้น เพื่อรับมือกับเกมจิตวิทยาและสามเหลี่ยมดราม่าลองดูหลักสูตรฝึกอบรม The Art of Influence จิตวิทยาการสื่อสารและโน้มน้าวที่สอนโดยนักจิตวิทยาได้ที่